หรือไปไปมามา ติ๊กไม่มีผู้แชร์เพราะฉะนั้นผมถือสละนะเพราะฉะนั้นผมขอผู้แชร์ก่อน อืม ถ้าใครไม่มีผู้แชร์ถือสละ
สวัสดีค่ะพ่อหมอแม่หมอสวัสดีค่ะ
นะ ผมไม่มีผู้แชร์ นะต้องบอกสถานะมาก่อนว่าเจ้าเป็นชู้หรือเป็นอะไรถ้าไม่บอกก็จะรู้ยังไม่ล่ะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นชู้ตัว
บอกเมื่อกี้อ่ะบอกบอกเมื่อกี้มันไม่ชัดเจนนะคะ
หนูแชร์ให้ทั้งใจให้ใจส้มด้วยเออนะแล้วเจ้าถามว่าอะไรล่ะ เจ้าชื่ออะไร เร็วเจ้าให้ดอกกุหลาบมาแล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะเจ้าไม่บอกชื่อข้าเรา ฮะ ลูฟี่ ใช่ลูฟี่ไหมใช่ เอาแล้วชื่ออะไรล่ะฮะ เจ้าชื่ออะไรไม่ไม่พิมพ์ไม่มีแชร์ถือสละไปโดยอัตโนมัติทั้งหมด เนี่ยขนาดจะแชร์ยังขี้เกียจแชร์เลย
คุณมุกคุณมุกขอบคุณนะคะที่ส่ง